True Visions Club ร่วมกับโรงแรมเดอะสุโกศลกรุงเทพ เชิญท่านสมาชิกร่วมประทับใจกับคอนเสิร์ตการกุศลสุดอลังการแห่งปี Kamala Sukosol Charity Concert New York, New York โดยกมลาสุโกศลและครอบครัว รวมด้วยศิลปินคุณภาพอีกมากมาย รายได้มอบให้กับศูนย์สมเด็จพระเทพรัตน์แก้ไขความพิการบนใบหน้าและกะโหลกศีรษะ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย ในวันที่ 1 และ 3 สิงหาคม 2556 ณ ห้องกมลทิพย์บอลรูม โรงแรมเดอะสุโกศลกรุงเทพ เวลา 20 นาฬิกา เพียงรอบละ 40 สมาชิกเท่านั้น ร่วมสนุกทาง SMS พิมพ์ TV Club K1 สำหรับรอบวันที่ 1 สิงหาคม 2556 TV Club K3 สำหรับรอบวันที่ 3 สิงหาคม 2556 ส่งมาที่ 4827882 หรือทางเว็บไซต์ True Visions ตั้งแต่วันนี้ถึง 20 กรกฎาคม 2556 True Visions Club Wonderful Together มีกันมีความมหัศจรรย์